อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ โจทย์ปัญหามันก็จะมีข้อความใช่ไหมคะ หลักการก็คือเราจะต้องแปลงข้อความให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์โอเคไหมคะอ่าทีนี้สมการของเรามันก็จะประกอบไปด้วยทั้งตัวแปรทั้งตัวเลขนะคะ คั่นกลางด้วยเครื่องหมายเท่ากับโอเคนักเรียนมาดูโจทย์ตัวอย่างนะคะอ่าทุกคนอ่านพร้อมกันดังๆนะคะหนึ่งสองสาม ดังๆค่ะอ่า โอเค หลักการข้อนี้โจทย์ปัญหาก็คืออิ่มใจเขาไปซื้อของที่สหกรณ์แล้วก็ทำสีหล่นใส่ใบเสร็จ มันก็เลยใบเสร็จหายไปนักเรียนคะใบเสร็จครูคัดลอกเอามาคร่าวๆนะคะใบเสร็จมีนมสดสองกล่อง แต่ว่าราคาหายไปไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เขาทำสีหกใส่ แล้วก็ขนมปังหนึ่งชิ้นเป็นเงินสิบสามบาทนะคะ รวมแล้วเป็นเงินสี่สิบเอ็ดบาท ในนี้ปัญหาของอิ่มใจก็คือเขาต้องการทราบว่าราคาของนมสดน่ะที่ที่ที่มันหายไปเนี่ยราคาเท่าไหร่เพื่อที่จะได้เอาไปบันทึกในสมุดบันทึกประจำวันนะคะเขาให้เขียนสมการเพื่อหาราคาของนมสดหนึ่งกล่อง สมการที่เราจะเขียนอ่ะเราเขียนสมการเพื่อที่จะตอบโจทย์ว่า x คืออะไรตัวแปรคืออะไรนะคะแต่เราจะตอบโจทย์ได้เนี่ยข้อความที่มันจะเป็นสมการในที่นี้ความสำคัญของสมการในที่นี้ก็คือมันเป็นราคาของของที่เขาซื้อมาถูกไหมคะเขาซื้อของมาสองชิ้นเป็นเงิน กี่บาท สี่สิบเอ็ดบาทเพราะฉะนั้นสมการในที่นี้มันก็จะต้องเป็นสมการที่เกี่ยวกับของราคาของที่เขาซื้อมาถูกไหมคะอ่านักเรียนบอกได้ว่าซื้อมาเป็นเงินทั้งหมดสี่สิบเอ็ดบาทแต่ว่าซื้ออะไรมาบ้างเนี่ยของที่ซื้อมาสองอย่างนี้ก็คือต้องเอาไปทำอะไรกันแล้วได้สี่สิบเอ็ดบาทคะ อ่าต้องบวกกันแล้วได้สี่สิบเอ็ดโอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ทราบค่าในที่นี้ก็คือ นมสดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในทางคณิตศาสตร์ถ้าเราไม่ทราบอะไรเราจะกำหนดให้สิ่งนั้นแทนด้วย ตัวแปรนะคะให้แทนด้วยตัวแปรจะเป็น x y z a b c ได้หมดเลยนะคะคุณครูขอให้แทนด้วย x นะให้ x แทนอ่าราคานมสดในที่นี้นะคะนมสดหนึ่งกล่องแล้วกัน x แทนราคานมสดหนึ่งกล่องในที่นี้เพื่อนซื้อนมสดมากี่กล่องตรงนี้ที่บอก สองกล่องนะคะครูขอเขียนตรงนี้แทนแล้วอิ่มใจก็เลยอิ่มใจซื้อนมสดมาสองกล่องเพราะฉะนั้นสองกล่องหนึ่งกล่องเราแทนด้วย x ดังนั้นสองกล่องเราก็จะสามารถเขียนแทนด้วย อ่า สอง เอ็กซ์ นะคะซึ่งมันก็มาจาก x บวก x นะคะ x x เท่ากับ สอง เอ็กซ์ โอเค อ่ะทีนี้เวลาที่เราจะเขียนสมการค่ะข้อความทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของราคาของที่ซื้อมาเพราะฉะนั้นสมการที่เราเขียนมันก็ต้องเป็นราคาของที่ซื้อมาทั้งหมดนะคะก็เป็นเงินทั้งหมดกี่บาทคะ อ่าสี่สิบเอ็ดบาทค่ะใส่ความสัมพันธ์ ของที่ซื้อมาค่ะราคาของที่ซื้อมาอ่ะเขียนก่อนราคาของในที่นี้เขียนของก่อนของที่ซื้อมาคืออะไรบ้าง อ่ามีนมสดนะคะ มีนมสองกล่องโอเค แล้วก็มีอะไรอีก อ่ามีขนมปังนะคะ อันนี้คือของที่เขาซื้อมา ก็เป็นเงิน สี่สิบเอ็ด บาท โอเคไหมยังไม่ลงราคานมสมนมสองกล่องราคาเท่าไหร่ อ่านมสองกล่องราคา สอง เอ็กซ์ แล้วก็ขนมปัง ขนมปังราคาเท่าไหร่ก็ไปดูในใบเสร็จ อ่าราคา สิบสาม บาทนะคะ รวมแล้วเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่คะ สี่สิบเอ็ด บาทนะคะ เพราะฉะนั้นสมการที่เราจะเขียนได้ในที่นี้ก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกสามบวก สิบสาม เท่ากับ สี่สิบเอ็ด นะคะ ข้อมูลเนื้อหาวันนี้ที่เรียนกันเราแค่เขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ให้อยู่รูปของสมการเท่านั้น ยังไม่เน้นแก้สมการนะคะ เอาแค่ตรงนี้สำหรับวันนี้นะคะ พอมองเห็นแนวทางเห็นตัวอย่างไหมคะลูก ได้ไหมคะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ อ่า เข้าใจแล้วก็ลองศึกษาตัวอย่างที่สองที่สามต่อนะคะ ลองทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดจะให้เรียนลองทำแบบฝึกหัด โอเคค่ะอ่ะ